เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ การเพิ่ม unit เนาะ มีคนขอมานะครับ ก็ขออย่างรวดเร็วเลยนะครับ ไปที่ Option นะครับ แล้วก็ View Move ไปที่อย่างหนึ่ง Option กดไปปึ้งนะครับ แล้วก็กดอันนี้อันที่ 2 แล้วก็ Unit Size นะครับมันปรับได้แค่เพิ่มนะครับ แล้วก็อะไร 3D สักอย่างหนึ่งทุกคนครับ กดเพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้เลยนะครับ เรื่องของตัว Unit Size แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้อนกลับ แล้วก็ลอง new game สักตั้งหนึ่ง เราเล่นเป็นเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ลองเป็นนี้นะครับ แล้วก็ไปครับทุกคน แล้วก็รอดูนะครับ ทหารมันน่าจะเยอะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่ อาจจะประมาณ 2 เท่าจากที่อันเดิมประมาณ 80 ใช่ไหมฮะ สักครู่หนึ่งผมขอเช็คก่อน ก็จะมีเยอะขึ้นครับ จาก 80 ก็จะเป็น 160 คนนะ 818 82 6 ประมาณ 2 เท่านะครับ กับการที่เราจากอันเดิมๆครับที่ได้แค่ 80 ทุกคน ก็จะประมาณนี้ก็เพิ่มได้แล้วนะครับ เรื่องของตัวจำนวนทหารนะทุกคนนะ ไปลองปรับกันดูนะครับสำหรับนี้ไปก่อนทุกคนครับ เดี๋ยวดูกดติดตามกันด้วยนะ อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้ครับผม เราเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายทุกคน